มาดูการประชุมถอดบทเรียนป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดอุดรธานีครับ นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมสรุปผลการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดอุดรธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัยเพื่อใช้เป็นข้อมูลและแนวทางในการเตรียมการรองรับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต จากการสำรวจข้อมูลพบว่าปี หกเจ็ด จังหวัดอุดรธานีมีพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากใน สิบหก อำเภอ สามสิบห้า ตำบลรวม เจ็ดสิบหก จุด ส่วนอำเภอที่ไม่มีน้ำท่วมมี สี่ อำเภอคืออำเภอประจักษ์ศิลปาคม อำเภอโนนสะอาด อำเภอกู่แก้ว และอำเภอไชยวาน ทั้งนี้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานีได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์และเครื่องจักรสาธารณภัยและยังได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยใน เจ็ด อำเภอจำนวน สี่พันสองร้อยสามสิบ ถุงได้แก่เขตอำเภอเมือง อำเภอน้ำโสม อำเภอนายูง อำเภอบ้านดุง อำเภอสร้างคอม อำเภอเพ็ญ และอำเภอหนองวัวซอ ซึ่งมอบแล้วนะครับและสนับสนุนเครื่องสูบน้ำในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ครับ
โคกสะอาดนะครับขุดลอกร่องน้ำบ้านโนนเจริญนะครับ แล้วก็ปรับปรุงไปครับ ครับการประชุมครับ
เพราะฉะนั้นก็จะให้ทุกหน่วยงานได้นำเสนอ ซึ่งวันนี้ผมก็เห็น ก็ขอให้ที่เป็นคณะกรรมการเป็นเวทีที่
เรื่อง
ก็เดี๋ยวในช่วงของการที่จะวิพากษ์ก็เสริมแล้วกันนะครับ อยากให้นำเสนอไปก่อนหรือต้นเดือนธันวาเนี่ยเดี๋ยวดูเมื่อเวลาอุดรธานีนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านในปัญหา